ครับเพื่อนๆชาว YouTube ท่านนะครับ ก็วันนี้มาสอนนะครับ เราออกจากเรื่องของ Xeon แป๊บหนึ่งนะครับวันนี้มาสอนเรื่องของการทำสวิตช์นะครับของโปรแกรมนะครับสวิตช์โปรแกรมคืออะไรก็คือเวลาเราลงโปรแกรมเนี่ยนะครับ เราจะต้องกด next next ใช่ไหมครับ เรากด next เรื่อยๆนะครับ กด next เรื่อยๆ กดตกลงกด next เรื่อยๆ เพื่อจะติดตั้งโปรแกรมนะครับ แต่เราจะลัดขั้นตอนโดยการใช้ฟังก์ชันสวิตช์นั่นเองนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องกด next แล้ว มันก็จะติดตั้งโปรแกรมให้เองเลยนะครับ ก็วิธีการนะครับเราก็จะใช้ตัวของ Notepad นะครับ ในการเขียนเป็น ซี เอ็ม ดี ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็น ซี เอ็ม ดี หรือว่า Bash ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อ่าตอนนี้ผมมีโปรแกรมอยู่สองตัวนะครับ ที่ทำสวิตช์ได้นะครับ เป็น วี แอล ซี กับตัวของ เซเว่น ซิป นะครับ โปรแกรมที่ทำสวิตช์ได้จะต้องเป็นโปรแกรมที่มีตัวของสวิตช์มาให้ในโปรแกรมแล้ว ก็คือโปรแกรมที่ไม่ติดคีย์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำได้นะครับ ยกเว้นพวก Google Chrome นะครับ เพราะว่า Google Chrome เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำสวิตช์นะครับ เพราะว่าเราดับเบิลคลิกมันก็ลงให้เองเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกด next นะครับ เราทำสวิตช์เพื่ออะไรก็คือเพื่อไว้ใช้กับโปรแกรมจำพวก ดับเบิลยู พี ไอ นะครับ เดี๋ยวนี้เว็บ ดับเบิลยู พี ไอ เนี่ยปิดไปแล้วนะครับ ก็คือมันไม่มีแล้วเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็มีเวอร์ชันเก่ามากๆนะครับ ก็คือเป็นหน้าตาของธีมเนี่ยยังเป็น Windows เจ็ด อยู่นะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับเราลองมาดูการทำสวิตช์กันดีกว่านะครับ ตัวแรกเลยที่ผมจะทำก็คือ วี แอล ซี นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำไฟล์ text document ขึ้นมานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะแก้เป็น .cmd ทีหลังนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะได้หน้าตามาแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ทำการ copy ชื่อนะครับ copy ชื่อ มาใส่ในตัวของ Notepad เลยนะครับ ซึ่งต้องตามด้วยนามสกุลของไฟล์ด้วยนะครับ จะเป็น dot อะไรครับ dot exe นะครับ dot exe นะครับ จากนั้นนะครับ สวิตช์ส่วนใหญ่จะต้องตามด้วย s นะครับ หรือพิมพ์คำว่า silent ก็ได้นะครับ silent นะครับ ส่วนใหญ่จะตามด้วย s นะครับ s ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วแต่นะครับ จากนั้นให้เรากด save as นะครับ จากนั้นเลือกเป็น Install เอ็กซ์ สามสอง cmd นะครับ เลือกเป็น all file ครับ กด save อ่ะมันจะได้เป็นรูปเฟืองแบบนี้นะครับ เป็น Windows Command นะครับ ก็เราลอง test double click นะครับ ก็จะขึ้น command แบบนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะขึ้นค้างอย่างอย่างนี้เลยนะครับ จะไม่ขึ้นให้เรากด next อะไรทั้งสิ้นนะครับ จนกว่าโปรแกรมจะลงเสร็จหน้าต่างก็จะหายไปนะครับ อ่ะนี่คือโปรแกรมแรกนะครับ ก็ถ้าเป็นตัว หกสิบสี่ หกสิบสี่ บิตก็เหมือนกัน เราอาจจะแก้จากไฟล์เดิมก็ได้นะครับ ถ้าเราคลิกขวาตรงไฟล์ สามสิบสอง บิตอย่างนี้นะครับ ไปที่ edit นะครับ จากนั้นเราแก้ตรงนี้เป็นเอาชื่อของเขามา ก็คือเราเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ เป็น หกสิบสี่ เราดูตามชื่อนะครับตรงนี้ จากนั้นเรากดไฟล์นะครับ แล้วก็ save as นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อให้เขานะครับ เป็น หกสิบสี่ เป็น dot cmd นะครับ อ่ะ ก็จะได้มาสองไฟล์ครับ เพื่อไว้รันตอนเราใช้ทำ ดับเบิลยู พี ไอ นะครับผม สองไฟล์นี้นะครับ บางคนอาจจะใช้เป็นตัวของ WinRAR ก็ได้เหมือนกันนะครับ WinRAR ก็จะใช้ได้ เราทำเป็น เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอส เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็เราไปตั้ง เราไปใส่ command ให้กับมันก็ได้นะครับ ตรงนั้นนะครับ อ่ะต่อไปลองเป็น เซเว่น zip นะครับ อ่า เซเว่น zip ก็หลักการทำงานก็คล้ายๆ เราดับเบิลคลิกขึ้นมาก่อนนะครับ test ก่อน อ่ะเห็นไหมครับ พอเราดับเบิลคลิกเฉยๆเนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราต้องกดติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เราลองทำเป็น command ดูสิ ก็คือเราก็คลิกขวานะครับ new นะครับ แล้วก็ไปที่ text document นะครับ เราดับเบิลคลิก text document ขึ้นมา ลิ้นพันหมดแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น x ผมเปลี่ยนชื่อมัน x แปดหก ก็คือ สามสิบสอง บิตนั่นแหละครับ อ่า สามสิบสอง บิต ปุ๊บ อ่าจากนั้นเราวางครับ dot exe อ่า ถ้าไม่ชัวร์ dot นะครับ บางไฟล์เนี่ยเป็น dot msi อย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมีฟังก์ชันแตกต่างกันนะครับ อาจอาจจะไม่ได้ใช้เป็นคำว่าทับ s นะครับ เราอาจจะใช้เป็นทับ q อย่างเงี้ย ต้องไปดูนะครับ คลิกขวาเช็คไฟล์ครับ ไปที่ property วิธีการเช็คไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟล์ type นะครับ type of file นะครับ ตรงนี้ก็คือ dot exe นะครับ จากนั้นตามด้วยทับ s นะครับ save as นะครับ แล้วก็ install x สองอ่ะ เนี่ยนะครับ แก้อันนึงหกสิบสี่ทับ s ไปเลย save as เอาผมลืมเปลี่ยนไฟล์นะครับ นี่เอาใหม่ เฮ้ยหกสี่ dot cmd ครับ สังเกตนะครับ ถ้าเซฟไฟล์ผิดนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปเอกสารนะครับ นะครับ แต่ถ้าเป็น exe จะขึ้นเป็นรูปเฟืองเล็กๆ อย่างเงี้ยครับ ข้างหลังนะครับ ตรงท้ายจะเป็น Windows Command ครับ แก้ตัว สามสิบสองก่อน ครับ เป็น แปดหก ตรงนี้ แก้เป็น ครับโอเค ไม่มานะ เดี๋ยว อย่างนี้ อ่าโอเค ก็เราลองรันดูก่อนนะครับ ตัวแรก เอ็กซ์ แปดหก ดูนะครับ อ่า ลงทันทีเพราะว่าไฟล์มันเล็กนะครับ เอ็กซ์ หกสี่ แป๊บเดียวครับ ก็ลงได้แล้วครับ ก็มันอยู่ที่การติดตั้งด้วยครับ บางไฟล์โปรแกรมมันใหญ่เนี่ยก็จะลงช้านะครับ บางไฟล์โปรแกรมเล็กก็จะลงไวนั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่เราทำนะครับทำได้หลายโปรแกรมเลย อย่างเช่น ไลน์ทำได้นะครับ วี แอล ซี นะครับ Open Office นะครับส่วนใหญ่เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ นะครับผม พวกโปรแกรมเกี่ยวกับการเรียนรู้ก็พวก Scratch อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ส่วนโปรแกรมอื่นเนี่ยบางอย่างเนี่ย อาจจะต้อง ไปหาโค้ด ครับที่เป็นตัวของ ซี เอ็ม ดี มานะครับ เพราะว่า คน ที่ทำโปรแกรมเนี่ยเขาเขียนมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนาะโปรแกรมฟรีก็จะใช้แบบใช้แบบนี้นะครับผม น้องๆคนไหนเอาไปทำโปรเจกต์จบก็ได้นะครับ แต่ว่าตัว ดับเบิลยู พี ไอ เนี่ยปัญหาเลยก็คือเขาจะไม่มีธีม Windows สิบเอ็ด Windows สิบ แล้ว เราต้องไปปรับแต่ง ธีมเอาเองนะครับ อ่า ปรับแต่ง ปรับแต่งธีมเอาเองนะครับ ก็ที่มีก็ตอนนี้เป็น ดับเบิลยู พี ไอ แปดจุดเจ็ดจุดสอง นี่ก็จะมีแค่ธีม Windows เจ็ด นะครับ หน้าต่างโปรแกรมก็ ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ไปปรับไปแก้เอานะครับ เป็น เจ พี จี ธรรมดานะครับ ลองไปจัดการดูได้ ไปทำดูได้นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ ไม่ยากนะครับสำหรับใครที่เอาไปทำโปรเจกต์นะครับ สบายๆ ใช้เพียงแค่ทับ S เท่านั้น หรือว่าทับ Silent หรือว่า Very Silent ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่โปรแกรมด้วยนะครับ บางอย่างอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ โอเคครับผม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม เรื่องของการทำ ดับเบิลยู พี ไอ ก็ดีนะครับ หรือว่าเรื่องของ Xeon นะครับ การประกอบคอม Xeon นะครับ การจัดซื้ออย่างเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าจะทำคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ ฝากช่องด้วย ฝากร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ